ไอขึ้นเลยค่ะ หมูเด้งๆ ค่ะ จิ้มจุ่มมึงดู หอมคัก ถืกใจคัก หมูนี่หัวกะหมักก็นุ่มอยู่เด้ เออ จิ้มจุ่ม หมูหมักเองเด้งเด้ง เด้งเพียงหมูเด้งนี่ล่ะ ทั้งหอมทั้งแซ่บ บ่มีน้ำจิ้มขม บ่ได้ซื้อบีมา เพี้ยก็เหม็นโพด ข่อยรับบ่ได้ ข่อยเลี้ยวทิ้ง แซ่บคัก